Esports หรือกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ คือ กีฬาประเภทบุคคลหรือทีมชนิดหนึ่ง กรมกีฬาได้จัด Esports เป็นส่วนหนึ่งของกีฬาที่เกี่ยวกับการแข่งขันวิดีโอเกม โดยมีการแข่งตามประเภทของวิดีโอเกม เช่น การวางแผนการรบ การต่อสู้ เกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่ง โมบ้า เกมอินดี้ การแข่งขันนั้นแบ่งออกเป็นระดับสมัครเล่นกึ่งอาชีพ และระดับมืออาชีพ รวมถึงมีรายได้การแข่งขันและลีกต่างๆ เช่นเดียวกับกีฬาทั่วไป ในหลายรอบทศวรรษ สองพันสิบ ผู้ชม Esports มีจำนวนรวมทั้งสิ้นประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านคนทั่วโลก เกิดรายได้กว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ เกิดแพลตฟอร์มรับชมออนไลน์ผ่านทาง YouTube และ Twitch กีฬา Esports ที่นิยมแข่งในปัจจุบันได้แก่ ลีกออฟเลเจนด์ โดต้า เคาน์เตอร์สไตรค์ วาโลแรนต์ โอเวอร์วอตช์ พับจี ฟอร์ตไนท์ อารีนา และ พี เอส วี กีฬา Esports ส่วนใหญ่เป็นเกมที่เล่นเป็นทีม แม้จะมีเกมแบบผู้เล่นเดี่ยวบ้าง เช่น ฟีฟ่า หรือ สตาร์คราฟต์ แต่เกมที่ได้รับความนิยมและมีการแข่งขันอย่างจริงจังส่วนใหญ่ เป็นเกมแนวโมบ้าอย่าง โดต้าทู และ ลีเจนด์ออฟลีเจนด์ หรือเกมแนว เอฟ พี เอส อย่าง ซี เอส โก และ วาโลแรนต์ รวมถึงแนวแบทเทิลรอยัลอย่าง พับจี และ ฟรีไฟร์ เกมประเภทต่างๆที่นิยมใน Esports โมบ้า เกมแนวนี้เป็นการวางแผนกลยุทธ์และการทำงานเป็นทีม ผู้เล่นจะเลือกตัวละครที่มีความสามารถเฉพาะตัว และร่วมกันทำลายฐานทัพของทีมตรงข้าม ตัวอย่างเช่นเกมโมบ้าที่ได้รับความนิยมใน Esports ได้แก่ โดต้าทู และ ลีกออฟลีเจนด์ และ RoV เอฟ พี เอส เกมแนวนี้ผู้เล่นจะมองทะลุมุมมองของตัวละครและใช้ปืนในการต่อสู้กับผู้อื่น เกม เอฟ พี เอส นิยมใน Esports ได้แก่ ซี เอส โก วาโลแรนต์ และ คอลออฟดิวตี้ และประเภทแบทเทิลรอยัล เกมนี้แนวผู้เล่น ห้าสิบถึงร้อย จะถูกส่งลงในพื้นที่เดียวกัน และต้องเอาชีวิตรอดจนเหลือผู้เล่นคนสุดท้าย หรือทีมสุดท้าย เกมแบทเทิลรอยัลที่ได้รับความนิยมใน Esports ได้แก่ พับจี โมบาย และฟรีไฟร์ เกมอื่น ๆ นอกจากเกมประเภทหลัก ๆ ข้างต้น ยังมีประเภทอื่น ๆ ที่ได้รับความนิยมในการแข่งขัน Esports เช่น เกมจำลองกีฬา เช่น ฟีฟ่าออนไลน์สี่ เกมต่อสู้ ไฟติ้งเกม เกมวางแผน เรียลไทม์ และเกมการ์ดดิจิทัล กีฬา Esports ที่ผมชอบเล่นจะเป็น RoV หรือที่รู้จักกันในชื่อ ArenaOfValor เป็นเกมมือถือแนวโมบ้า ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย เกมนี้พัฒนาโดย เทนเซ็นต์เกม และให้บริการโดยการีน่า ผู้เล่นจะควบคุมฮีโร่ที่มีความสามารถเฉพาะตัว และต่อสู้ในสนามรบกับผู้เล่นอื่น เพื่อทำลายป้อมปราการของศัตรู ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับ RoV นะครับ เป็นแนวเกมโมบ้า รูปแบบการเล่นผู้เล่นเลือกฮีโร่และร่วมทีมกับผู้เล่นอื่น ๆ เพื่อต่อสู้กันในสนามรบ จุดมุ่งหมายคือทำลายป้อมปราการของศัตรู โหมดการเล่นจะมีหลายโหมด แต่ละตัวฮีโร่มีสกินให้เลือกแตกต่างกัน ความสามารถฮีโร่แตกต่างกัน การแข่งขัน มีการแข่งขันทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ นานาชาติ เช่น เอ ไอ ซี ArenaOfValor International Championship ความนิยม RoV เป็นหนึ่งในเกมมือถือที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย มีการจัดอันดับให้เกมมือถือที่ทำรายได้สูงสุดในประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เล่นจำนวนมากเข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ
โอ้แล้วเขายังมีเกิดอยู่สามคนครับถ้าเขาเขามีหกชีวิต้หนึ่งต่อหกครับนุนุจะสร้างปาฏิหาริย์หรือจะทำอะไรได้หรือเปล่าโอ้และช็อตไปช็อตไปต่อครับแต่ว่าคลิปกลางเขากำลังจะดันเข้ามานุนุเข้าไปช็อตใจกลางวงครับวัดใจใส่ตัวของฮานครับเก็บได้หนึ่งชีวิตแล้วใช้
โอ ช็อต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  วัดใจครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
skill ไปเก็บข้างหลังโอ้โหนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไหนฮะ
กระโดดใส่ครับเฟิร์สวันครับได้ไหมเคเตได้ครับตรงนี้และข้างหลังเบิร์ดเอบีเข้ามาข้างหลังครับแต่ดีฟอสยังได้ยิงอยู่แต่กดตัวแข็งหลบไว้ครับสวยครับจังหวะนี้สวนได้สวยครับโอ้แล้วเขาเข้าสับครับแต่ว่าตอนนี้อยู่กลางวงล้อมครับและเก็บได้แล้วเขาเข้ามาฝืนจังหวะนี้แหละฝืนแล้วเราต้องเก็บไป
เสียครับเออเออเอออุ้ยใจได้ด้วย เบิร์ดบีเบิร์ดบีเขาจะได้ เขาจะได้ เบิร์ดบี ไปไป
ต่อไม่
มาเจ้าอีกเวฟ
อีก wave นึงโอ้มา
เอามา
อ่ามากลางโล่แล้วไม่มีมากลางยิงยิงยิงเขากำลังจะล้อมแล้วเขาไปปั่นกลางวงครับแล้วยิงใส่ครับจังหวะนี้มันต้องเอามันต้องเอายิงยิงยิงเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับแล้วเหลือเพียงแค่หัวเทเดโอ้แล้วเขาถอยมาเขามา
ไม่มีมา อ่ะโอ้ยจะได้จะได้ อ๋อ ต้องเอา ต้องเอา โอ้เจ็ดสิบบาท อ๋อ
skill ใส่ครับเหลือเพียงแค่ควงไห่ควงไห่เอาอีกเหรอไม่ดีไม่ดีแล้วเลือดเหลือน้อยเกินไป
เอ้ยจะเอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วรถใหญ่รถใหญ่มารถใหญ่มา
อ่ะไปไอ้รถใหญ่มาคลิปคลิปใหญ่มาครับควงไห่และมี
ควงไงควงไง
skill มาใส่ครับทุกอย่างโอไฟกำลังจะตายแต่ว่ายื้อไว้ครับแล้วควงไห่เคลียร์ได้ไหมเขายังมีรถโอ้ไม่มีแต่ว่าไปแทงป้อมมันต้องยิงแล้วมันต้องยิงแล้วมันต้องยิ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 งเข้าไปอีกนิดเดียวตีบ้านตีเออ
อ๋อโดโด วายตาย ไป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  ไปแล้วไปแล้วนิดเดียว วิ่งหนีเพื่อนกันแล้วมาอุ้ยจะตายครับเฮ้ยจะตายแล้วบินมาแบบแปดเมตรเข้าไปเลยเข้าลานบินรันเวย์ที่ดีคือรันเวย์ที่ได้บินแต่ขากลับตอนนี้ครับ วี จี เอ็ม กำลังมาล้อมเฟิร์สวันมาซ้อนแล้วตัวของทางด้านโดโดเก็บไปครับโอ้ยแล้วนี่ครับเบสเซนของซัมมิชันลงมาในจังหวะนี้ขาดกระซึบเบรกไปโอ้ฝ่ายกำลังมาเคเอเจ็บครับตอนนี้แต่ว่าเฟิร์สวันเล่นสุดจัดเล่นสุดฮาวจะได้ตายต่อแอนเจสไม่ได้ลงมาเอาให้หมดบ้านดิวะหมดแล้วดิวะไป
หมดแล้วไป ไปไปไว้เฮ้ยเก็บหกเก็บหกเก็บหกไปแล้ว
วู้ ไป ไปอีกไปอีก ใส่แล้วใส่แล้วเวลา
ไม่มีใครกัน
มีเวลามีเวลาไปต่อมีเวลาไปต่อตีได้ตีได้เวฟเข้าไปเวฟเข้าไปกลับก่อนไหมกลับก่อนไหมเอาแข็งกลับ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 โอ้ยบ้าเป็นบ้าแล้วครับกำลังเดินตามมากำลังเดินตามมาล็อกซี่ติดกระโหลกครับมาเร็วไปก่อนครับแล้วโดนทุบบอดีครับผมโอกาสเกซึ่งก็มาจังหวะนี้ครับโอ้โหเข้าไปเก็บก็เสียเยอะกันจริงครับแต่ว่าตอนนี้เคเซครับเปิดวาร์ปมาแล้วด้านหลังครับโอ้เขาไปปวดลำใส่เคเซตายก่อนแล้วขี้แตกครับจังหวะนี้เบิร์ดเอลบีได้ลำแต่กันตายครับลำต่อหนึ่งนูนูครับยังอยู่นูนูยังอยู่ขวงไงอยู่ด้านหลังต้องระวังต้องระวังขวงไงขวงไงยังฟรีอยู่โอ้โหไปตามเก็บได้ก็จริงครับแต่ว่าตัวนี้หาเหลืออยู่อีกหนึ่งคนดีฟ็อกอย่าตายเออดีฟ็อกไม่ตายวัดเข้ามาคีเบเกอร์มาก่อนเขาจะสู้นะครับยังไงครับจะสู้ก่อนไหม
โอเคกระโดด เอ อ โอ้เหลือสอง เปิดฟันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยังไงตรงก๊อตนี่ยังไงตรงก๊อตนี่ยังไงเอาไปลำยัดก่อนเลยเก็บก๊อตไปแล้วครับตอนนี้บินใส่ครับแมริสตายเสียก่อเกิดครับแอนติสุดาลงมาจังหวะนี้เราจะเดครับตายเสียก่อเกิดไปแล้วก็ด้านหลังครับตายต่อครับแมริสเป็นลมเรามาต่อมีคนมารำใส่ครับเบิร์ดเอลบีต่อตัวโอ้ฝ่ายยืนค้ำไปสองตัวแต่ตอนนี้ยิงใส่ยิงใส่เบิร์ดเอลบีแตกมีเกาะเกิดตายเรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้
ยิงได้ยิงได้ มีเกิด คลิปมาคลิปมาเว็บมาข้างหลังครับไปใส่ใส่ไปบาเลนบาเลนตายครับด้านขวาครับดิฟอกยิงดิฟอกยิงยิงยิง
เวฟมาครับเฮ้ยเบิร์ดเอลบี ไล่ไล่ให้แมริสไม่ได้ตาย เฮ้ย หันหันหัน วีโย ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไปได้ไว้ไปแล้วไว้ไปแล้วไว้ได้แล้ว
ได้เอาไปไปแน่นอนแล้วแน่นอนแล้วไทยแลนด์ไทยแลนด์ยิงยิงบาทและเอไอซีสองพันยี่สิบเอ็ดได้กับทีมบุรีรัมย์
มาแล้ว ใครจะมาก็มามาไว้ไว้เลยไว้ไปไว้ ว้าว
ว้าว สิบสามล้าน
รีเวิร์สวีทไว้
ว้า ว
โอ้โหมาว่ะ
โอ้ย
ได้จริงๆ
อืมไม่ เฮ้ย
รีเวิร์สวีทจริงๆคุณ
อืม ไป หมดหมดเลย
โอ้
อ่ะ มา
ทำได้จริงๆว่ะ
ไม่ใส่แล้ว
โอ้ดีใจมาก
ก็ดีใจอ่ะ <laughs> โอ้ได้จริงๆว่ะ reverse sweep จริงๆว่ะ สุดยอดว่ะ คนดีใจ
ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมทุกอย่างนะครับแล้วแบบ เขาทำได้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esports เป็นปีของไทยครับกับ RoV Esports ในเกมนี้จริงฮะ
มัน มันเป็นเกมที่ยากมากนะครับ ทุกคนเห็นอยู่แล้วมันมันยากมากครับ แต่ทำได้ครับ พวกเขาทำได้ครับ reverse sweep สองครั้ง ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับโลกฮะ
นี่คือ ทีมที่ไม่ได้ perfect จัด จัดจัดครับแต่เป็นทีมที่ดีที่สุดครับ